สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Toilet War Skibidi versus Camera Man เอาละครับผม อันนี้เขาให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราเลือกอาวุธ เลือกหน้าที่ เออ ช่างมันไปก่อน ขี้เกียจดูโฆษณาครับ มันก็จะเป็นเกมที่ให้เราทำการเล่นตามภารกิจที่เขาบอกนะครับ อย่างอย่างฉากนี้เนี่ย ภารกิจก็คือวิ่งเอาชีวิตรอด โอ้โห ไปข้างหน้าจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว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 เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บด้วยครับ อ๋อ เราจะวิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะหนึ่งเหรอ หรือวิ่งเร็วขึ้นแบบถาวร เราจำเป็นต้องวิ่งหนีอีกเจ็ดวินาที โอ้โห โดน อ๋อ อย่างนี้ก็คือไม่ผ่านใช่ไหม มามาเอาใหม่ เอาใหม่ลองดู เราได้รับหน้าที่เป็น camera man เราต้องทำการ วิ่งเอาชีวิตรอด เอ้ย มาหนีทางนี้ดีกว่าครับ ทางนี้น่าจะรอดกว่า โอ้โห ข้างหน้าเลือดกระฉูดเลยครับผม ไอ้ทำไมไอ้นั่นมันมีปืนด้วยครับ เฮ้ย เรามีกุญแจ โอเค ได้กุญแจมาหนึ่ง ตรงนี้เหมือนจะปลอดภัยครับ ไปทางนี้ดีกว่า อีกแปดวิเอง เจ็ดวิ หกวิ ห้าวิ โอเค น่าจะรอดนะ คราวนี้พี่ยามน่าจะรอด อ่า นี่แหละซุ่มมันอยู่แถวนี้ โอเค รอด คราวนี้ฉากใหญ่กว่าเดิม ดูโฆษณาเพื่อเลือกหน้าที่ได้นะครับ จะเป็น Titan Speaker Man ที วี Man หรือว่าจะเป็น skibidi หรือว่าจะเอาเป็นอาวุธก็ได้ ตอนนี้เราได้เล่นเป็น skibidi นะครับ ภารกิจก็คือฆ่า camera man ให้ได้หมด พี่ยามก็จะจัดการกับเจ้าตัวนั้นก่อน โห มีเวลา สี่สิบห้า วิฆ่า camera man ให้หมด แล้วมันจะหมดไหมครับ เอ้ย นี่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 เออ ตายไปอีกหนึ่ง อ๋อ พอเราฆ่า camera man ได้ camera man ก็จะกลายมาเป็น พวกเราเนาะ เหมือนมันติดเชื้ออะไรประมาณนั้น camera man เหลืออีกห้าคน ฝั่ง skibidi มีเก้า อ่ะ เหลือสามแล้วครับ แล้วมันอยู่ไหนกันหมดครับ ลูกน้องเราก็พยายามนี่ไง นี่ไง นี่ไง เออ อยู่ดีก็โผล่มาตายซะ โผล่มาทำไม อยู่เฉยๆก็รอดแล้วครับ เราได้เล่นเป็น skibidi อีกแล้ว ภารกิจคือฆ่า camera man ให้หมดอีกแล้วครับ ก็ไม่ยากนะ คือถ้าเกิดเราเล่นเป็น skibidi เราก็ต้องฆ่า camera man ถ้าเราได้เล่นเป็น camera man เราต้องหนี skibidi นะครับ โอ้ย คราวนี้มี speaker Man มาด้วยครับ แต่เป็นตัวเล็กนะ เดินเดินตามเขาดีกว่า แลโหดดี แล้วเราจะเดินตามเขาทำไมครับ ทำไมเราไม่ไปไล่ฆ่า camera man อ่า นี่นี่นี่ โอ้ให้เพื่อนเราฆ่าก็ได้เนี่ย เพื่อนเราอย่างเยอะครับ นี่คนสุดท้ายเรียบร้อย พี่ยามอัพเป็น speed ไปเป็นส่วนใหญ่นะ อยากให้เดินเร็วๆครับ เราได้เล่นเป็น skibidi ไล่ฆ่าให้หมด เอาให้เรียบฆ่าให้เรียบอย่าให้เหลือ พี่ยามว่าภารกิจไล่ฆ่ามันน่าจะง่ายกว่าภารกิจวิ่งหนีหรือเปล่า มีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คือเราฆ่าเขาแล้วเราได้เขามาเป็นเพื่อนแล้วช่วยฆ่าคนอื่นตัวอื่นด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สะดวกดี เราไม่ต้องลงมือคนเดียวครับ เราไล่เก็บเหรียญดีกว่า สบายใจ เหรียญเยอะๆก็เอาไปอัพ speed อีกนะครับ พี่ยามเน้นไปที่ speed โจมตีแรงคงไม่ต้องเพราะมันโจมตีทีเดียวตายอยู่แล้ว camera man ข้างหน้าครับวิ่งดักดีกว่า เฮ้ยทำไม camera man มันไม่ค่อยลดเลยครับจำนวนเออตายกันไปบ้างละเหลืออีกสอง โอเคเรียบร้อยยังไม่ทันได้เก็บไอ้นี่เลยกุญแจโถโอ้โหคราวนี้ map กว้างขึ้นครับกว้างแบบกว้างเลยคราวนี้เราได้เล่นเป็น skibidi เฮ้ยมีประตู warp ลงนรกด้วยเหรอ อ๋อ มี warp เป็น Minecraft ด้วยครับแต่ไม่ได้ warp ลง Nether นะ warp ไปอีกฝั่งหนึ่งโอเคตายกันไป ตายกันไปนี่คืออะไร อ๋อเราจะเดินเร็วขึ้นนะครับโหแล้วเดินเร็วขึ้นแบบเร็วมากอะบอกเลยโชว์ เฮ้ยเราตายได้ไงครับเราโดนยิงเหรอคราวนี้เลยได้เล่นเป็น camera man เลยครับ เอาชีวิตรอดครับ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เราตายวะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเอาปืนมายิงเรานี่ไงพี่ยามได้ปืนด้วยยังโหดยังเถื่อน โอ้มันมีการยิงกันเกิดขึ้นครับถ้างั้นพี่ยามก็ไล่ฆ่าพวก skibidi ดีกว่านะ น่าจะสนุกดีไอ้ลูกบอลนี้มันหนีเราเนี่ย มันหนีได้ด้วยเหรอโอเค อ่านี่นี่นี่ปืนปืน ยิง ยิง auto ไหมเอามันยิง auto นะครับโอเคโอ้เรา เราโดนทีเดียวตายแต่เรายิงเขาแบบทีเดียวไม่ตาย เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละเขาก็ตอบโต้เราได้เหมือนกันนะครับ พยายามอย่าให้เขาได้หยิบปืนหยิบอะไรได้ ฆ่าเขาได้เยอะๆไว้ก่อน อ่านั่นแหละ Speaker Man จัดการตายไป ที วี Man เอา ที วี Man ฆ่ามัน โอ้โห ที วี Man พิ้วครับ โอ้โห หันหน้าใส่เราทีเดียวเราตายเลยต้องระวัง ที วี Man แล้วคราวนี้คราวนี้เราได้เล่นเป็น camera man ครับเอ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็สนุกหน่อย ไล่เก็บของไล่สู้กันครับพี่ยามมีปืนละถ้ามีปืนเราก็ออกล่า skibidi เลยครับไอ้นี่จะฆ่าเพื่อนเรา ยิงตายหนึ่งโอเคโน่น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 เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ ยิง ยิงยิงตัวนี้ซะโอเคตายสอง skibidi อีกสี่ตัวครับ ไปไล่ฆ่าดีกว่าเราได้ปืนละเอออย่างนี้มันค่อยดูเป็นสงครามหน่อยครับไม่ใช่เราไล่สู้ไล่ฆ่าเขาอยู่ฝั่งเดียวยิงยัดหน้า ยัดหน้ายัดหลังโอเค พี่ยามอยากได้ไอ้วิ่งเร็วเนี่ยโอ้โหมันก็เก็บยากเหลือเกิน ปืนนี้ปืนนี้ โอเคปืนเราดีขึ้น ยิงสิพี่ รออะไร โอเค ยิงช้าเหลือเกิน โอเคฆ่ามันโอเคเยี่ยมอ่าฮ่ารอดละ โอเคครับผม ถ้าเป็นทางฝั่ง camera man ได้ปืนนี่จะโหดมากเลยนะครับมาถึงเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วหาปืนก่อนโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยไปเอาปืนมาก่อนเพื่อนเขาไปเอาปืนกันมาจากไหนครับเราได้กุญแจแล้วนะ อย่างน้อยมีมีดโอเคมีมีดก็ยังดี มีมีดแล้วเราจะสู้เขาได้ไหมอะโอเคได้อยู่ เราจะสู้พวกนี้ได้อยู่นะ โอเคพวกพวกอ่า monster ธรรมดาโอ้โห ไอ้นี่เอามีดฆ่า ที วี Man เลยเหรอพี่โหดเกินไปแล้วรอดแล้วครับเรา เยี่ยม อันนี้คือการเปิดกล่องสุ่มโอเค มีกุญแจก็ได้กล่องสุ่มเนาะเอา attack speed บ้างครับ เพราะว่า speed เราเต็มสิบละโอเค ลุยกันต่อ เล่นเป็น camera man คือถ้าเกิดเราดูโฆษณาใช่ไหม เราก็จะสามารถเลือกหน้าที่เลือก role ได้นะครับว่าเราจะเล่นเป็นอะไร skibidi หรือ Camera คราวนี้ปืนไม่มีครับ มีสิ เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไง ฆ่ามัน ตายเป็นหนึ่ง ยิงจากข้างหลังก็ได้ครับ ปลอดภัยดี เฮ้ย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  ยิงมัน เยี่ยม โอ้เพื่อนมาช่วยเราพอดีเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ฆ่า skibidi ตัวนี้ จบ โอเค ฉากที่มันแบบว่าแคบๆแบบนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ อ๋อแต่ถ้าฉากกว้างๆอย่างนี้นี่สบายเลย อยู่ที่ว่าเราจะได้เล่นเป็นอะไร ยังคงเป็น camera man ครับ คราวนี้มีอะไรมาด้วยครับเนี่ยนี่ตัวล่องหนอะไร อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ ไปจัดการ skibidi ก่อนครับ โชว์เอ้าเราโดนโจมตีก่อนซะงั้น เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้เราได้เล่นเป็น skibidi ลำบากแล้วครับ พี่ยามีความรู้สึกว่าถ้าเราเล่นเป็น skibidi นี่ มันยากกว่าเล่นเป็น camera man เพราะว่า skibidi มันไม่ได้มีอาวุธอะไร ตัวที่มีปัญหาที่สุดน่าจะเป็น ที วี Man ตัวนี้ จัดการเขาก่อนครับ จัดการตัวที่จะสร้างปัญหาให้กับเราก่อน ที วี Man หันหน้าใส่เราทีเดียวเราตายเลยนะ แต่พวก camera man พวกนี้เขาไม่มีอาวุธก็ ถือว่าสบายๆครับ camera man พวกนี้เราฆ่าได้ง่ายมาก จัดการให้เรียบร้อย พี่อาร์มไปเก็บไอ้นี่ก่อน เฮ้ย Speaker Man มา มาทำไม โอ้โห เรียบร้อยครับผม Speaker Man จัดการเราได้ ต้องดูดีๆ บางทีเราเข้าหน้าเข้าหลังเนาะ พวกที่เป็นแบบพิเศษพิเศษอย่างพวก Speaker Man พวก ที วี Man อะไรพวกเนี้ย เข้าข้างหลังดีกว่านะครับ คอยดูดีๆครับ เขาจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้สำหรับ Speaker Man แต่ตอนนี้พี่อาร์มนี่ไล่เก็บไอ้นี่ก่อน ตัวที่ทำให้เราวิ่งเร็ว เฮ้ย Speaker Man เป็นเพื่อนเราละ เยี่ยม นู่นไง ที วี Man อยู่นู่นครับ อย่าให้เขาหันหน้าใส่เราได้ครับ เราต้องเข้าข้างหลังเขา จบไหม จบเรียบร้อย เป็นการซุ่มโจมตี ตัว ฆ่ายาก เราฆ่าเขาได้แล้วทีนี้ก็เหลือตัวฆ่าง่ายๆแล้วครับ ไม่มีปัญหาละ camera man เหลืออีกสองหายไปไหนครับ เอาปืนได้ไหม skibidi ถือปืนไม่ได้ครับ เฮ้ย หายไปหนึ่งตัวอยู่ไหนครับ ซ่อนเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย บ้าน่ะ โอ้โห ซ่อนเก่งมาก ซ่อนจนเวลาหมด คราวนี้จะได้เล่นเป็นอะไร มาดูกัน skibidi ครับ เริ่มต้นมี skibidi สามครับ แล้วก็มี camera man สามสิบ พี่อาร์มลืมสังเกตทางฝั่งขวา พี่อาร์มสามารถสแกน hide แล้วก็ ghost ได้นะครับ โอเค ที่เราต้องระวังเลยนะก็คือ ที วี Man แล้วก็ Speaker Man เราฆ่าเขาที่หลังแล้วกันนะครับ โอเค เราค่อยๆไล่เก็บทีละตัว ถ้าเป็น speaker ธรรมดาไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นพวกแบบทรง Titan Speaker นี่มันก็จะน่ากลัวหน่อย นั่นไงไอตัวนั้นอะเฮ้ย โอ้โห Titan Speaker โดน โดนสกิไอโดน camera man Skibidi เราจัดการไปแล้ว โอเค เราหาเขาไม่เจอใช่ไหมอ้าว คราวนี้เจอง่ายๆเลยครับ ยังไม่ทันสแกนเลยปะโถเอ้ยแล้วผมและนี่ก็คือเกม Toilet War Skibidi versus Camera Man นะครับผม ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เกมนี้ด้วย แล้วก็ใหม่โอกาสหน้า สวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม